ในประวัติศาสตร์อิสลามไม่ใช่ทุกผู้นำจะเมตตา บางคนคือพายุแห่งความตายที่ทำให้ทั้งอารยธรรมต้องล่มสลาย ชายผู้นี้มักอ้างว่าเขาทำเพื่อศาสนาแต่ฆ่าคนนับล้าน ทิเมอร์ลัง ผู้นำเชื้อสายเติร์กมองโกลจากเอเชียกลาง เขาถล่มเปอร์เซีย อินเดีย จนถึงซีเรีย เมืองเดลีถูกสังหารหมู่เกือบแสน และเมื่อยึดเมืองได้เขาสร้างหอคอยหัวกะโหลก เพื่อเตือนศัตรูว่าอย่าต้านพระเจ้าผ่านมือข้า เขาไม่ใช่กษัตริย์แต่ทรงอำนาจยิ่งกว่าสุลต่าน อัลฮะญญาจขุนพลเหล็กของราชวงศ์อุมัยยะห์ ในอิรักใครต่อต้านถูกประหาร นักปราชญ์ศาสดากบฏถูกตัดหัวนับพัน แต่เขาก็ปกครองด้วยระเบียบเหล็ก จนถูกเรียกว่าหมาป่าแห่งอิสลาม ไตบัน อดีตทาสกลายเป็นสุลต่าน เขาคือผู้นำมัมลุกแห่งอียิปต์ผู้โค่นทั้งมองโกลและครูเสด เมืองอันทิออกถูกกวาดล้างจนไร้ผู้รอด พวกอัสซาซินเขาสั่งกวาดให้หมดสิ้น แต่ภายใต้ความโหดคืออัจฉริยะทางทหาร ที่เปลี่ยนอียิปต์ให้กลายเป็นป้อมปราการของอิสลาม อายุเพียง 21 ปีเขาล้อมเมืองหลวงของโรมันตะวันออก เนเมตที่สองระดมทัพนับแสน และใช้ปืนใหญ่ยิงทะลุกำแพงคอนสแตนติโนเปิล เมื่อเมืองแตกการสังหารหมู่เริ่มต้น แต่หลังจากนั้นเขากลับสั่งคุ้มครองผู้นับถือศาสนาอื่น เขาคือสุลต่านผู้โหดแต่ไม่บ้าคลั่ง นี่คือ 4 ผู้นำมุสลิมที่ทั้งโลกเคยสั่นสะเทือน ศรัทธากับความโหดเหี้ยมมักเดินคู่กันในเงามืดของประวัติศาสตร์